สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ จัดหนักจัดเต็มกับ SUMITOMO SH 130-6 ทีมงานป.เจริญทรัพย์นะครับ ปอปลา ป.เจริญทรัพย์ แกะกล่องมาสดๆร้อนๆครับ แล้วก็รถดำมีแต่แต่งซิ่งแต่งหล่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนสติ๊กเกอร์
อ่ะ แจกสติ๊กเกอร์ FC ไปแล้วครับ แจกไปแล้วคนละใบ โอเคครับ จัดไปพี่น้อง รับสติ๊กเกอร์ไปแล้ว คนละใบ ก็เวลามาก็เอามาฝากพี่น้อง มาชมกันต่อครับ SUMITOMO SH 130-6 ป.เจริญทรัพย์แม่ ไปแล้วครับ 240 โรโบคอป อ่ะเจอของแข็งหน่อย ดูเอาพี่น้อง โอ้ป๋าแกขับ ก็ถือว่า ป.เจริญทรัพย์นั้น จัดหนักเหมือนกัน พี่น้องรู้ไหม เขาจ้างวันเท่าไหร่คนขับเนี่ย ก็เขาบอกว่าผมคุยกันแล้วครับ วันละพันนะครับ วันละพัน <laughs> ถือว่าจัดครับ ถือว่าจัด <laughs> วันละพันคนขับ ก็เดือนละ 30,000 นะครับ ถ้าขับ แต่ว่าข้าวก็มีให้กินฟรีนะ กับข้าวน้ำนี่เถ้าแก่เลี้ยง เมื่อวานทำยอดไป 200 เที่ยวพี่น้อง 200 เที่ยวผมคูณเข้าไปนะ เนี่ยนะ เมื่อวานเปิดชั้นแรกครับ 200 เที่ยว วันนี้น่าจะ 200 เหมือนกันครับ 200 นี่ คูณด้วย 80 บาทนะครับ ก็จะได้ 16,000 หักเชื้อเพลิง 2,000 หักค่าคนขับ 1,000 หักค่ากับข้าวอื่นๆสัก 2,000 เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลือประมาณ 11,000 นะครับ นั่นหมายความว่า SUMITOMO SH 130-6 คันนี้กระชากเงินให้ได้ คิดเบาๆพี่น้อง เดือนละ 300,000 ครับ ถ้ามีรถไถด้วย รถไถของตัวเองก็จะได้อีกพี่น้อง เอา จัดเต็มกล่องให้ดูครับ แม่ ชมไปบ่นไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ๋อ ตามไปดู โอ้ ดินแข็งก็สบายมากครับขึ้น โอ้ จะใส่เต็มสูบจริงๆ 4JJ 1X ครับ Isuzu 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ บิดมาได้ 95 ตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที Made in Japan เครื่องยนต์ Made in Japan ตัวเดินคายาบ้านะครับ Japan เหมือนกัน บางท่านก็ถามอะไรคายาบ้ามันเป็นยังวะ คือว่าจังสั้น มันอีหลีพี่น้องคายาบ้านะครับก็ใช้กันไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ ขับตัวเดินหรือว่าตัวเดินนะครับมันจะมี คายาบ้ามีไฮดาร์กนะครับสมัยไฮแดด หรือจะมีไดกินนะครับนี่พวกรถเกี่ยวนะ ปั๊มไดกิน ตัวเดิน หลายตัวครับนะหลายอย่างนะครับนั้นเป็นคายาบ้าจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะพี่น้องเรื่องจริง ตัวเดินคายาบ้า เครื่องอิซูซุปั๊มคาวาซากิ K7V 63 Japan บุงกีก็5 ฟันครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร เงินสด3 ล้านมีทอนพี่น้องสำหรับ130 SUMITOMO ไอ้หนุ่มยากุซ่า ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย จัดจานในย่านนี้ครับ ขุดบ่อได้ง่ามมิลี ขุดฟรีน้องขุดฟรี ขุดฟรีไม่เอาตังค์แต่ขอดินเด้อพี่น้อง แล้วก็อาจจะ <laughs> มีนิดมีหน่อยให้ด้วยครับอ้าว สมองเงิน โอ้กระบะเง่าดิ โอ้สบายมากครับ เพราะว่าดินแข็งก็จะขึ้นสบาย โอ้ดูขุดฝีมือครับขุด โอ้ย ข้างล่างนี่เสมอเสมอเป๊ะเลยน้องนะครับ สวยมากบ่อคันนี้บ่อนี้ครับโอ้ ขุดได้สวย ถ้ายืนถ้าอะไรนี่2 วัน 400 เที่ยวนะครับ อุ้ย ปอเจริญทรัพย์ก็ถือว่า สุดโค่ยแล้วพี่น้องช่วงนี้200 เที่ยว2 วัน 400 เที่ยว เจอไปเดือนหนึ่งนี่ ประมาณ 5,000 ครับคิดแค่ 5,000 เที่ยว ช่วงนี้นะ 5,000 เที่ยวคูณด้วยได้สัก6 เดือนนะพี่น้องเอ้ยอร่อยเลย นะครับ กระชากได้200 เที่ยวนี่ไม่ธรรมดาครับสำหรับ 130-6 เร็วๆสนใจก็ Leadway Call Center ครับ หรือว่า Leadway จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ใหญ่ๆก็มีครับเล็กๆก็มี รถโม่ปูนก็มี โอ้ดูท่ายืนนี่ คนนิ่งจริงๆครับนะ <laughs> ยอมรับเลย ฟาดอย่างนี้ผมรีวิวนี่ รถไม่มีหยุดครับก็จะรีวิวได้เร็วสะใจดีครับนะ ศูนย์บริการก็14สาขาด้วยกันทั่วประเทศ รถเรามีสต็อกอยู่ครับนะ ใบแท็กก็70เส้นครับปกติรถขุดขนาด103 104 135 70 roller ก็จะ7ตัวพี่น้องนะ มี7ตัวบางค่ายก็6ตัว ประมาณนี้ แล้วแต่ ก็ถือว่า เรื่องความประหยัดก็สุดยอดครับนะ แม่ลืมถามป๋าคนขับว่า เติมน้ำมันเท่าไหร่เชื้อเพลิงนี่2,000อยู่ไหมนะครับ 2,000 ตักได้200เที่ยวไหม นะครับบวกลบคูณหารนี่ถือว่าสุดคุ้ม ส่วนค่ารถก็ส่งประมาณวันละ 2,000 ครับ 2,100 ต้องหายได้พี่น้องที่เหลือเราถึงเก็บเอ้า โอ้ ใช้ยางอะไรไซมิดหรือเปล่าครับนะ สำหรับซีรีส์500สีชมพูคันนี้ โอ้จัดครับจัด จอดรอ แป๊บหนึ่ง หลังจากเกี่ยวข้าวพี่น้องจะเห็นได้ว่ามีฟางข้าวครับนะ ทำนาเสร็จเนี่ย โอ้ขุดดินได้เลย รอบๆนี่ไม่ใช่ยางพาราเป็นต้นสะเดาครับ ต้นสะเดาก็เดี๋ยวจะออกดอก ช่วงหน้าหนาวออกดอก ขมมากพี่น้องจิ้มกับน้ำพริก ผมจัด SUMITOMO SH 130-6ตัวท็อป มีอะไรที่ผมชาติเจริญทรัพย์ยังไม่บอกครับรอ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในบุงกี5ฟัน 0.60 ลูกบาศก์เมตร arm 4.63 เมตรนะครับ อ่ะบูมพูดผิด <laughs> พูดผิดพูดใหม่ครับบูมนะบูมกับ arm บูมก็คือ arm จะอยู่ติดบุงกีครับนะ บูมก็จะอยู่ติดตัวรถ <laughs> บูมจะยาวกว่าโอ้ 4.63 เมตรนะครับ arm ก็ 3.01 เมตร ตัวหนังสือติดสติ๊กเกอร์เป็นสีดำ แล้วก็บั้นท้ายจะมีแถบสีแดงครับนะ ข้างในแอร์เย็นฉ่ำ ระบบ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็สุดยอดครับนะเรื่อง Tier 3 ISO ผ่านหมดพี่น้อง ISO ผ่านหมด นะครับ ถือว่าสุดจัดสำหรับค่ายSUMITOMO เอาให้พี่น้องได้ชมกัน ส่วนการดาวจะดาวยังไง ดาวยังไงถึงจะผ่าน ก็ต้อง เดินบัญชีหรือว่า statement หนักๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินดาวนี่ไปดาวรถอาจจะไม่ผ่านนะพี่น้อง ไม่ผ่านไฟแนนซ์นะ งั้นคุณจะต้องเดินบัญชีด้วย สมมติว่า103นี่ดาว 15% นะครับ มือใหม่ดาว 15% รถ2,900,000ราคาพิเศษเงินสด ดาว 30% ก็จะมีดอกหน่อยนะครับ มีทุกค่ายแหละคล้ายๆกันนะครับ ใช้เงินดาวประมาณ400,000 300,000ถึง400,000ครับ ลองไปคิดเอานะครับ ก็ผ่อนก็48 เดือน เป็นเช็คได้เป็นเช็คพี่น้อง ไม่ใช่ไปส่งตาม เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ไม่ได้ รถคุณจะต้องส่ง ต้องยิงเช็คอย่างเดียว อ้าว โอ้คันรอน้อง โอ้ลืมถ่ายคันรอ เอาโชว์หน่อย โชว์ความแรงครับ เกียร์ได้เครื่องได้ เฟืองท้ายได้ก็สบายมากโอ้ ดินสวยดินสวยมาก รถก็หล่อครับ คนขับก็เก่ง ป.เจริญทรัพย์ยกให้เลย เจาะเข้าไป สนใจก็อยู่แถวบุรีรัมย์ติดต่อได้ครับหรือว่าสระแก้ว มหาสารคามสุรินทร์ โคราชแม่นบ่ ชัยชุมพลครับนะ 089-079-3866 หรือว่าจะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดูการทำงานที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ก็จะเห็นรถทำงานครับนะ หลากหลายหลายค่ายหลายแนว ดูกันถูกใจก็จัดไป แต่ท่านจะทำธุรกิจคิดดีๆก่อนนะครับ คิดก่อนทำหรือว่าไตร่ตรองศึกษาดีๆ ว่าท่านนั้นถนัดด้านไหน ถนัดรถขุดก็จัดไปนะครับ อย่างป.เจริญทรัพย์นี่ก็ชอบอยู่แล้วเขาเล่นรถขุดมานาน ขาดไม่ได้ครับนะขาดเธอขาดได้ แต่ว่าขาดรถขุดนั้นขาดไม่ได้ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับนะ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ว่าซานพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณทีมงานป.เจริญทรัพย์นะครับ ที่ ได้คุยกันแล้วก็มารีวิวนะครับ ท่านใดที่อยู่แถวบุรีรัมย์หรือว่าประโคนชัย ประโคนชัยอำเภอเมือง ใกล้ๆละแวกนี้ก็สอบถามได้ครับนะ เดี๋ยวไปทำงานให้ขุดสระให้ฟรีขอดิน ขุดสวยด้วยน้องนี่ครับ ไม่ใช่ว่าขุดอิเละเคะขะฝีมือจัดครับคนขับ แล้วรถก็มีความเร็วสูง เมื่อวานนี้กระชากไป200เที่ยว นะครับ วันนี้ก็200อร่อยเลยพี่น้องนะครับ ไม่เอาเยอะเอาแค่ พอได้ปนปลาคอตัวใหญ่ก็เอาแล้วเนาะ ก็เป็นอาชีพสุจริต อาชีพที่ถูกต้องอาชีพที่ค่อนข้างจะ ถามว่าเงินดีไหมเงินดีแต่ว่า เราต้องบริหารจัดการดีๆครับนะ ถ้าท่านไม่ถนัดก็ ห้ามเสี่ยงเด็ดขาดนะครับ ต้องศึกษาดีๆ ว่าท่านถนัดด้านไหนนะครับ ถ้าไม่ถนัดก็ต้องเรียนรู้ก่อน ถึงจะทำ เอา ซีรีส์ 500 เต็มกล่องนะครับ ผ่านครับ ถ้าสนใจ Sumitomo ก็ลิดเวย์พี่น้อง ลิดเวย์มาแคน 210 จะมีคำว่ามาแคนด้วย <laughs> แต่ว่านี้รุ่น 6 จะเป็น 210 F6 นะครับ 49 มีรุ่น 49 มี 800 ก็มีครับนะ ผมเคยไปรีวิวที่ลำปางครับนะ โอ้ย ไปเจอรถ 800 พี่น้องเอ้ย 80 ตันเนี่ย จอดไว้ข้างทาง ใหม่กิ๊กเลย ขออนุญาตรีวิวเลยครับนะ สะใจมาก อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ